ใบตองก็ได้มาแล้วนะคะ ประมาณประมาณนี้ ใบตองนะคะ ที่เราไปตัดมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ ใบอาจจะไม่แก่มากแล้วก็ไม่อ่อนจนเกินไป เพราะว่าใบที่อยู่ด้านล่างเขาจะโดนลมแล้วก็ฉีกเป็นเส้นๆนะคะ มันก็เลยไม่สวยก็เลยต้องตัดแบบนี้มานะคะ เดี๋ยวเราก็มานั่งแล่กันดีกว่าไปฉีกปอกล้วยมาแล้ว แล้วก็เดี๋ยวนำไปชุบน้ำก่อนนะคะ ชุบน้ำให้เขานิ่มๆก่อน แล้วก็ไปมัด ไปมัดใบตองนะคะ ที่เราตัดมาเมื่อตะกี้นี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็นในนาเรานะคะ เป็นน้ำในนานะคะอันนี้จะเป็นข้างคัน ตรงนี้ก็จะเป็นต้นมะม่วง แล้วก็ใบตองที่เราตัดไว้อยู่ตรงนี้เราก็แล่ใบตองหรือว่าตัดใบตองออกมาจากก้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนเราก็จะมาวางซ้อนๆกันแบบนี้นะคะ ซ้อนๆแบบนี้ให้เป็นระเบียบนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นนะคะ เราก็พับข้างเขาอะค่ะเข้ามานะคะ พับข้างเข้ามาตรงนี้อย่างนี้ แบบนี้เลยนะคะ พับมาแบบนี้ก็จะประมาณอาจจะไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ข้างซ้ายข้างขวาพับทบเข้ามาแบบนี้ แบบนี้เลยพอทบกันได้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็พับกลาง พับกลางแบบนี้อีกทีหนึ่งก็จะได้เป็นมัดๆแบบนี้ทำให้จับให้แน่นๆนะคะ แต่ว่าอันนี้จับข้างเดียวก็เลยไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ ก็จะประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราก็ใช้ปอกล้วยนี่แหละ คือมัดไปนะคะ มัดให้แน่นแล้วก็หิ้วไป แล้วนะคะทุกคนใบตองที่เราจะนำไปทำ ห่อขนมกล้วยกันนะคะ ที่บ้านของเรานะคะ เดี๋ยวเราก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็หลายก้านเหมือนกันนะคะ ก็พอได้ แล้วก็พอไปถึงบ้านเนี่ย เดี๋ยวเราก็จะนำไปตากกันนะคะ คือแกะ แกะปอกล้วยแบบนี้ออกนะคะ แล้วก็ นำคลี่ๆออกนะคะ แต่ละใบแต่ละใบเนี่ย แล้วก็นำไปผึ่งไปตาก ไปตากแดดสักแป๊บหนึ่งนะคะ ให้เขานิ่มๆนะคะ พอนิ่มๆอ่อนๆเนี่ยเราก็เก็บเก็บเข้ามาแล้วก็นำไปฉีก ฉีกเพื่อที่จะไปห่อขนมกล้วย แล้วก็จะมีเตี่ยว เตี่ยวก็คือว่าจะเป็น คล้ายๆเป็นเส้นๆนะคะ เวลาห่อ เวลาเขาห่อปกติแล้วใช่ไหมคะ เขาก็จะมีเตี่ยวแบบนี้ เขาเรียกว่าเตี่ยวนะคะ เตี่ยวที่ ห่อขนมกล้วยอีกทีหนึ่งนะคะ เตี่ยวด้านนอกอะค่ะ แล้วก็ใช้ไม้กลัดกลัดอีกทีหนึ่งนะคะ บ้านเราก็จะมีไม้กลัดแม่เขาทำไว้ เดี๋ยวเราก็ นำใบตองกลับไปตาก ให้นิ่มๆกันก่อนนะคะ ก่อนที่จะไปทำขนมกล้วย ได้แล้วใบตองที่ไร่ของเรา